มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า ช่วยด้วยนางตะเคียนพาทะลุไปเมืองลับแล วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข่าวช่องสามรายงานว่ามีชายรายหนึ่งนะคะ โทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากศูนย์วิทยุหน่วยการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ส่งกู้ภัยมาช่วยที เพราะว่าหลงทางอยู่อีกมิติหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเมืองลับแล หาทางกลับมิติเดิมไม่ได้ ต่อมานะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัย เพียวเยี่ยงไทยศรีราชา ได้เดินทางไปช่วยเหลือตามที่แจ้งเอาไว้ พบว่าเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง พื้นที่บ้านหนองเลง หมู่ที่เจ็ด ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อเดินทางไปถึงนะคะ พบต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่ ล้อมรอบศาลอยู่หลายต้น กู้ภัยเดินตามหารอบศาลกระทั่งพบกับนายราเชนพรหมแพง อายุ สามสิบแปด ปี นั่งอยู่หลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะ นายราเชนนะคะ เล่าว่าทุกวันช่วงเย็นหลังเลิกงานจะมานั่งเล่นกับพี่สาวนางตะเคียนชื่อว่าปัทมา บางวันก็ซื้อสุรามาดื่มกินกันนะคะ ทุกอย่างเป็นปกติ แต่ครั้งนี้พี่สาวพาเดินไปที่หลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนแล้วพาเดินทะลุมิติ หลุดไปที่เมืองลับแล มีแต่บ้านทรงไทยโบราณ ตนรู้สึกหวาดกลัวจึงได้โทร แจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ให้ส่งคนมาช่วย เมื่อเห็นกู้ภัยเดินทางมาถึงจึงรีบเดินออกมาจากเมืองลับแลทันทีค่ะ ด้านชาวบ้านเปิดเผยว่านายราเชนชอบทำพฤติกรรมลบหลู่ที่ศาล นำตุ๊กตากุมาร รูปหล่อนางรำ ที่มีคนนำมาถวายมาขว้างปาเสียหาย จึงเกิดเรื่องลี้ลับขึ้น แต่ว่านายราเชนเถียงว่ากุมารและก็นางรำที่ตนสัมผัสไม่ได้ก็จะทำลายทิ้ง ไม่ให้เอามาอาศัยอยู่กับพี่ปัทมา โดยพี่สาวจะอยู่ที่ต้นตะเคียนด้านใน นอกจากนี้นะคะ นายราเชนยังเขียนเลขให้กับอาสากู้ภัยที่มาช่วยเหลือด้วยเป็นเลข แปดห้า แล้วก็ ห้าแปด พร้อมบอกว่าเลขดังกล่าว คนที่เกิดวันเสาร์จะมีโชคค่ะ ทางนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเกลี้ยกล่อมให้นายราเชนกลับบ้าน ใช้เวลาอยู่นานนะคะ กว่าที่จะยอมขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไป พร้อมเผยว่านายราเชนอยู่ในลักษณะที่มึนเมาสุราอย่างหนัก เชื่อว่าเป็นเพราะความมึนเมาสุราทำให้คิดไปเองเช่นนั้นหรือไม่ จากนั้นได้สำรวจบริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองพบว่ามีคนนำชุดไทยมาถวายหลายสิบชุดนะคะ รวมถึงรูปปั้นนางรำแล้วก็กุมารทองมากมาย เชื่อว่าน่าจะมีคนมาขอโชคขอลาภ รับโชคกันบ่อยครั้งค่ะ ขณะที่นายแพทย์วรส โชติพิทยสุนนท์ จิตแพทย์เด็กและก็วัยรุ่นนะคะ แล้วก็โฆษกกรมสุขภาพจิตระบุว่าอาจเป็นไปได้ว่าชายคนดังกล่าวมีความเชื่อเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว หรืออาจจะหลอนจากยาเสพติดสุรา หรือเกิดจากอุบัติเหตุอย่างรุนแรงกระทบกระเทือนกับศีรษะ ทำให้รับรู้ผิดปกติ แต่หากสังเกตและพบว่าชายคนนี้มีลักษณะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่พูดคุยกับใคร ไม่เข้าสังคมและมีความหวาดระแวง แนะนำไปให้ปรึกษาจิตแพทย์โดยเร็วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ